พี ไอ ครับ กรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลทำอะไรวะ ไม่ค่อยคุ้นเลย ดูแป๊บ เดี๋ยวนะ ดูบนสุดก็ได้ สื่อสิ่งพิมพ์ อืม สื่อออนไลน์ก็ทำนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ก็ทำเกี่ยวกับยานยนต์ ธุรกิจรับจ้างพิมพ์นะครับ จัดงานแสดงสินค้าด้วยนะ เกี่ยวกับยานยนต์อ่ะ เหมือนจัดมอเตอร์โชว์ปะ ผมเข้าใจถูกไหมวะเนี่ย ไหนดู รายใหญ่หน่อย ครับ โอ้รายย่อยถือเยอะนะ สี่สิบ นะครับ อืม ตระกูลเอี่ยมลำเนา อืม สามคนนะครับ มีแต่บุคคลเนาะ มีแต่บุคคลนะครับ ผมชอบรายใหญ่ที่มีกองทุนเยอะๆ ผมรู้สึกมันมั่นคง ดีดี กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งร้อยสอง ล้าน ปีโควิด สามสิบสี่ ล้าน ผมยังมองกำไรทรงๆอยู่ เพราะว่าหนี้โคตรน้อยเลย สินทรัพย์รวม แปดร้อยสิบสี่ ล้าน หนี้ หกสิบห้า ล้าน ลดหนี้ได้เยอะ ปันผลก็พอมีนะครับ ปันผลก็พอมีนะ จี พี ไอ อืม หุ้นหลักบาทกว่าๆเนาะ เป็นขาขึ้นนะครับ ไม่หลุด หนึ่งห้าสี่ นะครับ ดู time frame ใหญ่หน่อย ปรับฐานด้วยอ่ะ หุ้น ไอ พี โอ ปี อ่า สองพันสิบเจ็ด เนาะ โห สร้างดอยไว้ สามบาท แปดสิบสอง สตางค์ ปรับฐานอยู่ บาทสองตังค์ เออ ไม่ลงสตังค์เว้ย ก็ยังดีนะครับ แวบขยายหน่อย ตีเส้นเทรนเส้นกดครับ ผมตีจากนี่นะ อืม นะครับ ตีจากนี่ก็ได้นะ อ่า ปรับเป็นเดย์ ย่อย่อย่อ จัดทรงเส้นก่อนครับ อือหือเละชะ จัดใหม่จัดใหม่ โอเคครับ เลื่อนไปทางขวา คำถาม จี พี ไอ ต้นเทรนหรือเก็งกำไร <laughs> เอางี้ดีกว่า คำถาม คำถาม จี พี ไอ เป็นหุ้นต้นเทรนหรือราคาต้องเก็งกำไร อืม ตอบตัวเองให้ได้ครับ ดูมาหลายคลิปแล้วนะ นะครับ ผมไม่คิดไปก่อน ผมตีแนวรับแนวต้านรอครับ คิดออกยัง ต้นเทรนหรือเก็งกำไรนะครับ มา ต้นเทรนครับ ยังต้นเทรนอยู่ยังไม่ไปไหนเลยครับ ยังอยู่ในนี้เลย แต่ถ้าไปแถวเนี้ยนะครับ เริ่มเป็นเก็งกำไรแล้ว เริ่ม เริ่ม เริ่มฉีกราคาขึ้นไปนะ เริ่มสูงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะเส้นเทรนเส้นกดบอกว่าจะขึ้นแถวแถวประมาณบาทห้าห้าบาทหกศูนย์นะครับ เส้นสองร้อยวันก็ ก็เหนือบาทห้าสิบสี่เนาะ ก็ ก็ไม่ ไม่ต่างกันเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้ผมตีแนวรับแนวต้านไว้ให้นะครับ แนวรับแรกบาทหกสิบห้าไม่ควรหลุดครับ แนวรับหลังพิงฝาบาทห้าสิบแปด ถามทำไมหลังพิงฝาล่ะ ก็มันปิ่มแล้วหนึ่งห้าสี่อ่ะถูกปะ หนึ่งจุดห้าสี่ มันปิ่มแล้ว ถ้าหลุด หนึ่งจุดห้าแปด หนึ่งห้าสี่ ก็หลุดครับ นะครับ แนวต้านแรก หนึ่งจุดเจ็ดแปด ผ่านได้นะครับ ปิดแก็ปไอ้ที่มันทิ้งลงมาได้ครับ หนึ่งจุดแปดสอง เจอกัน หนึ่งเก้าสาม กับ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ถ้าผ่าน สองจุดหนึ่งสอง ล่ะ มองตรงนี้ครับ นี่ สองจุดสี่ ก่อน มอง สองจุดสี่ ก่อนนะ ประมาณนี้เนาะ นะครับ สรุปแผน จี พี ไอ แนวรับ หนึ่งหกห้า แนวรับแรกนะครับ แนวรับที่หลังพิงฝาไม่ควรหลุด หนึ่งจุดห้าแปด ครับ แนวต้านแรกผ่านให้ได้ครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปด และ หนึ่งจุดแปดสอง เจอกัน หนึ่งจุดเก้าสาม และ สองจุดหนึ่งสอง ครับ ถ้าทะลุผ่าน สองจุดหนึ่งสอง ได้ครับ เราจะไปดูกันที่ สองจุดสี่ ก่อนนะครับ แต่ถ้าเทรนขึ้นแข็งแรงต้องเหนือเนี่ย เหนือเส้นแดงนี้นะ นี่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  สองจุดแปด นะครับ จะเป็นเทรนขึ้นที่แข็งแรงนะครับ อืม จี พี ไอ ประมาณนี้นะครับ มันดีกว่า อ่า วัดเป้าสี เผื่อใครแบบว่า โอเคกับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ อยากจะรัน เพราะมันยังต้นเทรนอยู่อะนะครับ เป้าครึ่งทาง สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ ตะกี้เราดู แนวต้านที่แบบผ่าน สองบาทสิบสอง ตังค์ได้ก็ สองบาทสี่ นะ เออ ประมาณกันใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนะครับ นะ พอถึง สองบาทสี่ มันก็อาจจะมีย่อบ้างนะครับ อาจจะมีย่อบ้างนะ เพราะกลุ่มแท่งเทียนก็หนาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าราคายังถูกนะครับ ยังราคาต้นเทรนเนาะ นะครับ แต่ถ้า สองบาทสี่ เริ่มแพงแล้วนะ นะครับ ประมาณนี้นะ ใครสนใจหุ้นตัวนี้หรือ เอฟ ซี ที่ขอมาทุนเท่าไหร่ครับ ทุนเท่าไหร่นะ ก็ยังสบายใจได้ที่มันยังต้นเทรนถูกไหม แล้วก็แบ่งสะสมเอานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเลยครับ ขอบคุณครับ